สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญรูปไข่อีกหนึ่งรุ่นน่าสะสมบูชาครับ พิมพ์ครึ่งองค์กับรุ่นนี้เลยครับนี่ครับ โชคมหาทรัพย์ครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับวัดห้วยด้วนนะครับรุ่นนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้ออะไรมาดูกันเลยนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน เนื้อนวะนะครับอันนี้เป็นเนื้ออาบาก้าซาตินนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อนี่ครับ กระไหลทองชุบแบ็ก สอง เค สอง เค และ สอง เค ลายธง สาม เค ลายธงชาติ นะครับแล้วก็จะมีเนื้ออะไรเนี่ยกระไหลเงินนะครับแต่ละเนื้อในต่อโค้ดชัดเจนนะครับกระไหลเงินลงยานะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ กระไหลเงินนะครับชุบเงินนะครับ ชุบเงินหน้ากากทองทิพย์นะครับนี่แล้วมีเนื้ออะไรอีกแล้วก็มีนี่ครับเนื้อทองแดงลายเสือลายเสือตอกสอเสือนะครับ <laughs> แล้วก็มีทองทิพย์ลายเสือนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ กระไหลทองลงยานะครับหน้ากาก นะครับแล้วก็มีนี่ครับทองแดงลงยาทองทิพย์ลงยาลายธงชาติ แล้วก็มีนี่เนื้อต่างๆตามนี้ครับเนื้อทองแดงซาตินเนื้อทองแดงผิวลุ้งเนื้อทองแดงผิวลุ้งในต่อโค้ดรอเรือนะครับ นี่ครับแล้วก็มีเนื้อฝาบาทนะครับ แล้วก็มีเนื้อนี่ครับ ทองระฆังซาตินทองระฆังซาตินนี่ต่อโค้ดคอระฆังนะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยกับรุ่นนี้ครับ องค์แรกครับองค์แรกเอากับ สาม เค ลงยาลายธงชาติไปเลยแล้วกันครับ โอ้โห นี่ครับ สาม เค ลงยาลายธงชาติกับโชคมหาทรัพย์ร้อยปีนะครับ องค์นี้หมายเลขสองหนึ่งนี่ครับตอก สาม เค ตรงนั้นนะครับมาเหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปก็เป็นนี่ครับ กะไหลเงินหน้ากากทองทิพย์ลงยาพื้นส้ม ขอบดำครับนี่ครับ กะไหลชุบเงินนะครับชุบเงินก็เขียนว่าชุบเงินเลยตอกชุบเงินเลยนะครับ นี่มามาดูความกว้างความใหญ่ของเหรียญกันหน่อยกับเหรียญชุบเงิน นะครับก็อยู่ขนาดอยู่ที่ประมาณ สามจุด แปด เซนนะครับ สามจุดแปด เซนกับ สามจุด สามจุดหก นะครับ สามจุดหก สามจุดหก เซน สามจุดหก อันนี้เท่าไหร่อันนี้ อ๋ออันนี้ สองจุดแปด นะครับมา จัดไปนี่คือเนื้อนี่ครับ ความคมชัดตามนี้นะครับด้านบนเขียนว่าโชคมหาทรัพย์ร้อยปีโชคมหาทรัพย์นะครับ ด้านหลังก็ ต่อโค้ดยันนะครับก็ไหลไอตัวชุบเงินชุบเงินก็จะมีนี่ครับนี่ครับทั้งลงยาพื้นน้ำเงินแล้วก็ลงยาพื้นเหลืองด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่กับโชคมหาทรัพย์ใครชอบเหรียญรูปทรงนี้ก็เช่าหาบูชาได้เขียนชัดเจนนะครับว่าชุบเงินก็ชุบเงิน นะครับอันนี้ก็ชุบเงินเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นชุบเงินลงยาพื้นเขียวแดงลงยาจีวรครับ ชุบเงินก็ อ๋อชุบอันนั้นชุบเงินอันนี้กองงอกระไหลเงินโอ้โห งงไปหมดแล้ว <laughs> นี่ครับชุบเงินกับกระไหลเงินต่างกันเยอะไหมผมดูก่อนนะ ชุบกับกระไหลถ้าชุบนี่จะหนากว่าเล็กน้อยนะครับ กระไหลจะบางกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้อ อัปปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับ นี่ดูความคมชัดเลยนะครับความคมชัดถ้าใครอยากเห็นความคมชัดก็ต้องดูเนื้อซาตินครับนี่ครับอัปปาก้าซาตินลงยาจีวรขอบเหลืองนะครับ อัปปาก้าซาตินก็ตอกออ่างนะครับต่อไปครับ เป็นเนื้อ อันนี้ต่อโค้ดทอทหารเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ก็จะเป็นลงยาเต็มเลยนะ ลงยาม่วงลงยาแดงนะครับโอ้โหนั่นหลัง masterpiece เลยเหรียญนี้มาดูเหรียญ masterpiece หน่อย เหรียญนะโอ้โหเหรียญ masterpiece เป็นกระไหลทองนะครับนี่ครับกอทอกระไหลทองนะทำเป็น masterpiece ลงยาหน้าหลังนะครับ โอ้แต่ถ้าจะเป็นลงยาขอบนี้จะเป็นทอง ทองทิพย์นะโหดูลองศึกษากันดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออะไรเนี่ย เมื่อกี้เนื้อทองแดงนะที่เราเห็นนะครับเนื้อทองแดง นี่ครับ นี่ทองแดงลายเสือต่อโคด สอเสือนะครับ ทองแดงลายเสือลงยาจีวรนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ โอ้โห เนื้ออะไรเนี่ยเนื้อทองแดงเช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับ ต่อไปนี่เป็นเนื้อ นี่ครับรอเรือครับ ทองแดงผิวลุ้งนะครับรอเรือต่อโค้ดรอเรือ ด้านนี้ทองแดงผิวลุ้งนะครับก็ลงยาเต็มสูบอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น ลงยาเต็มสูบเหมือนกันก็จะเป็นรอเรือเหมือนกันครับทองแดงผิวลุ้งเช่นเดียวกันนะครับ เราจะมีเนื้อนี่โอ้โหดูครับมีหลายเนื้อลงยาเหลืองกรอบขาว นี่ต่อโค้ดดอเด็กทองแดงครับต่อโค้ดดอเด็กนะครับนี่แต่ละโค้ดก็จะแล้วก็ลงยาพื้นชมพูนี่ใครชอบเหรียญไหนก็ลองเช่าหาบูชา ต่อโค้ดดอเด็กเช่นเดียวกันครับเราจะมีนี่ครับที่ผมบอกว่า ทองระฆังซาตินนี่ทองระฆังซาตินลงยาจีวรขอบน้ำเงินนะครับ ก็ต่อโค้ดคอระฆังข้างฝา นะครับนี่ นี่โอเคนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ ใครจะเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับกับรุ่น โชคมหาทรัพย์นะครับหลวงพ่อครับบุญญากาโมครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ